พบบัตรประชาชนเจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียน มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจน์ถูกเผาริมแม่น้ำ ส่วนน้ำหอมแป้งไม้บรรทัดและอื่นๆยังอยู่ลูกชายยันเป็นของแม่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีนางดารัณแพลอย หรืออ้อยอายุ ห้าสิบแปด ปี เจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียน มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ได้ออกจากบ้านพักเพื่อไปหาหมอที่โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา จากนั้นหายตัวไป ญาติไม่สามารถติดต่อได้อีกเลย ซึ่งเพจ เฟซบุ๊ก มูลนิธิพิทักษ์การ สำนักงานใหญ่จังหวัดกาญจนบุรีได้นำภาพมาโพสต์ ประกาศตามหาคนหายพร้อมระบุว่า แจ้งขอความช่วยเหลือมายังมูลนิธิพิทักษ์การ ให้ช่วยลงประกาศตามหาคนหาย ชื่อนางดารัณแพลอย อายุ ห้าสิบแปด ปี ซึ่งได้หายออกจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี แจ้งกับญาติว่าจะไปหาหมอที่โรงพยาบาล ตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระทั่งป่านนี้ก็ยังไม่สามารถติดต่อได้ หากท่านใดพบเห็นหรือรู้เบาะแสกรุณาแจ้งมาได้ที่ มูลนิธิพิทักษ์การ ศูนย์ สาม สี่ ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด หรือ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง เจ็ด หก สอง หก แปด เจ็ด เป็นหมายเลขโทรศัพท์ของญาติ วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม นางสาวนันนิชาหอมหวน อายุ สามสิบหก ปี อยู่บ้านเลขที่ สิบแปด หมู่ที่ สอง ตำบลทับหลวง อำเภอหนองหญ้าไซ จังหวัดสุพรรณบุรี หลานสาวได้เดินทางเข้าพบว่าที่พันตำรวจตรี กฤษณะสะบัว สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี เพื่อแจ้งความคนหายเอาไว้ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้ว ล่าสุดเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาวันที่ สาม กรกฎาคม เพจ เฟซบุ๊ก มูลนิธิพิทักษ์การสำนักงานใหญ่ ได้นำรูปภาพของผู้สูญหายและภาพตรวจจุดพบสิ่งของของผู้สูญหาย มาโพสต์อีกครั้งหนึ่งพร้อมระบุว่าพบเบาะแสคนสูญหายบุตรและสะใภ้ยืนยันว่าของใช้เป็นของผู้สูญหายจริง พบบัตรประชาชนถูกไฟไหม้แต่ไหม้ไม่หมด ทิ้งอยู่ในแม่น้ำหลังโรงเรียนท่าพเนียด ตอนนี้ยังไม่พบตัวผู้สูญหาย พิสูจน์หลักฐานกำลังรวบรวม วัตถุในที่เกิดเหตุอยู่ คืบหน้าจะแจ้งให้ทราบต่อไปครับ แฮชแท็กข้อมูลสทอึ่ง ล่าสุดเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที นายจักริดแพลอย หรือเบียร์อายุ สามสิบ ปี ลูกชายของผู้สูญหายเปิดเผยผ่านโทรศัพท์ว่าแม่ของตนป่วยเป็นโรคความดัน โดยไปรับยาที่โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาครั้งสุดท้ายวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนวันที่ สามสิบ มิถุนายนแม่แจ้งกับญาติว่าจะไปรับยาอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นได้หายตัวไปและไม่สามารถติดต่อกับแม่ได้อีกเลยสำหรับหลักฐานที่เจ้าหน้าที่พบอยู่ที่ริมแม่น้ำแควใหญ่หลังโรงเรียนท่าพเนียดตำบลหนองบัวประกอบไปด้วย กระเป๋าสะพาย น้ำหอมแป้ง ไม้บรรทัด และแฟลชไดรฟ์ ส่วนบัตรประชาชนถูกไฟเผา ซึ่งไม่ทราบว่าใครเป็นคนเผา เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนได้เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานแล้ว สำหรับตัวแม่และรถจักรยานยนต์ที่แม่ใช้ขับขี่ในวันหายตัวไปนั้นยังไม่พบ ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้แจ้งให้ตนรอ โดยตำรวจจะดำเนินการติดตามหาแม่ให้เอง